สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันจุ๊บแจงวิมลพันธ์ชลีจังหาร
หมอภูมิคมสารมากบรรณสิงห์ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพลังแห่งดวงดาวค่ะ เราเชื่อว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ล้วนมีที่มาที่ไป วันนี้ใครอยากดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ สามารถโฟนอินไปได้ที่ 020170082 หรือ SMS มาได้ที่ 4689662 ตอนนี้ขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับอาจ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
ครับสวัสดีครับ สวั
ารย์
ะสวัสดีคั่ะ
สดีคร บ
อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาดูดวงเลยแล้วกัน
โทรเข้ามาเลยเนาะได้ครับ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ ท่านแรกนะคะ ขอเป็น SMS ก่อนนะคะ ระหว่างรอสายค่ะ เกิดวันที่ 4 มิถุนายน 1991 อาจารย์
ครับผม
ถามเรื่องความรัก
จ้าความรักนะ
อืม
ดูซิว่าดวงชะตาความรักเป็นยังไงไพ่3ใบนะครับ
ค่ะ
เปิดได้ตอนนี้ครับ
อื
3ไม้เท้า
ม
ใบที่2ครับ10ไม้เท้า ใบที่3ครับเจ้าชายดาบ เจ้าชายดาบเป็นตัวแทนของความร้อน ความทุกข์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เหนื่อยใจกับความรักมากๆ มีปากมีเสียง
อืม
หรือว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ย ถ้าขึ้น10ไม้เท้าหรือว่า3ไม้เท้าเนี่ยมันแปลความหมายว่ามีโอกาสพบรักในที่ทำงานได้
อ๋อ
หรือตัวคุณมัวแต่ทำงานจนไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะหาเวลาไปรีแลกซ์หน่อย
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีปากเสียงกันให้ลดความทิฐิอัตตะในตัวเอง
อืม
เพราะเจ้าชายดาบเนี่ยเป็นไพ่วัยรุ่นใจร้อน
อ๋
อืม
คิดมากทุกข์มากนะครับ
อ ใช่ค่ะ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อ่ะคุณอะไรครับ
ชื่อนกค่ะ1 มีนามีโชคมีลาภไหมคะ
1มีนามีโชคมีลาภไหมดูนะครับไพ่3ใบที่เปิดได้ครับ6เหรียญไพ่ใจบุญครับนะไพ่ใบนี้ขึ้นมามักจะมีโชคลาภกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับใบที่2ครับ5เหรียญใบที่3ครับ1ดาบพอมีโชคมีลาภครับต้องบอกว่าใช้คำว่าพอ
อืม ค่ะ
justice เนี่ยคือผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชครวมถึงหมายเลข3ตัวท้ายบัตรประชาชน
อืม
เลขจำได้ไหมครับ3ตัวท้ายบัตรประชาชนของตัวเอง
ไม่บอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เอาไปซื้อ
อุ๊ย
เออ
<laughs> อุ้ยใจร้ายแต่อย่าลืมนะถ้ามี5เหรียญเนี่ยตัวหลังให้บวก1ลบ1ไว้ด้วยตัวหลังนะ3ตัวท้ายและตัวหลังสุดเนี่ยบวก1ลบ
อุ๊ย ค่ะ ค่ะ
จ้า
1บอกนิดนึงนะ <laughs> โอ้
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า
อุ๊ย กลัวเลขเคลื่อน
ใจแข็ง ใจแข็งมาก
กลัวเลขเคลื่อนมากเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ
เออ
ค่ะ ขอให้ถูกนะงวดนี้ค่ะ
ครับ
SMS ต่อไปเลยค่ะ พี่หมวยนครปฐมค่ะ วันนี้วันที่วันนี้มีโชคไหมขอเลขเด่นหนึ่งตัวด้วยค่ะ
อ๋อ ดูนะครับวันนี้เนาะนะครับชอบไปต่างประเทศดูนะครับ8ดาบนะครับใบที่2ครับ5ถ้วยใบที่3ครับขึ้น3ไม้เท้า
อืม
วันนี้มีไพ่อุปสรรคเต็มเลยนะถ้ามีตัวเลขนะครับเลข3นะครับ3ไม้เท้าเป็นไพ่ดีให้บวก1ลบ1ไว้ด้วยถ้าเกิดนะครับเปิดไพ่ถ้ามีไพ่อุปสรรคหรือไพ่รุนแรงเนี่ยเขาจะให้สลับไปสลับมาหรือว่าบวก1ลบ1นะครับถ้าคุณพี่หมวยมีตัวเลขของตัวเองก็บวก1ลบ1ไว้ด้วยถ้าให้อาจารย์ให้ก็คือเลข3ครับ
ค่ะ อ๋
อืมสาม
อาจจะเป็นเลข
อ
ต้องมีนะ
2 ก็ได้เลข 1เลข3นี่ก็เป็นเลข4กับ2เนาะนะ
อ่า
ค่ะ
อืม
จ๊ะ โอเค
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมวยค่ะ
อ่ะ พี่หมวยเมื่อกี้ไงท่าน
นะ
พี่หมวยนครปฐม
อ่ะ วันนี้นะครับ
วันที่หนึ่งค่ะพี่หมวยพิมพ์ผิดค่ะวันที่หนึ่งมีโชคไหมคะ
อ๋อวันที่ 1มีโชคไหมต้องบอ
อ๋อวันที่หนึ่ง
ขอเลขเด่นหนึ่งตัวด้วยค่ะ
กว่า เปิดอีกครั้งแล้วกันนะอย่างน้อยเมื่อกี้ว่าเขียนผิดแล้วกันนะครับเอาวันที่1นะมีโชคมีลาภไหมอุ้ย 3ไม้เท้าอีกแล้วได้ไพ่ใบเดิมเลย3ไม้เท้าใบที่2ครับแฮงแมนนะครับใบที่3ครับราชินีถ้วยพี่
ค่ะพิมพ์ผิดค่ะ
ค่ะ
หมวยครับยังย้ำคำเดิมเลยครับถ้ามีตัวเลขนะครับให้บวก1กับลบ1ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีไพ่รุนแรงถ้าพี่หมวยมีเลขในดวงใจหรือยังครับ
อืม
ยังเลยค่ะถามขออาจารย์สักหนึ่งตัวค่ะเลขเด่นหนึ่ง
เมื่อกี้ นะเลข3 ครับไพ่ก็ยังบอกว่าเลข3ให้บวก1ลบ1ไว้ด้วยนะก็เป็นเลข4ก็ได้เลข2ก็ได้นะครับพี่หมวยครับ
พี่อะค่ะ แล้วดวงพี่จะมีโชคอีกไหมคะเนี่ย
ไพ่เนี่ยเป็นไพ่3ไม้เท้าเพราะฉะนั้นมีโอกาสมีโชคลาภได้แต่อย่าลืมสลับไปสลับมาตัวเลขและบวก1ลบ1ไว้ด้วยถึงจะให้โชคเขาเรียกว่าถ้าตรงๆเนี่ยตัวเองเนี่ย
อืม
ค่ะ
จะแบบคาดเคลื่อนหรือว่าอาจจะต้องดักเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับพี่หมวย
อ๋อ
แล้วพี่หมวยจะซื้อผู้หญิงผู้ชายดีคะอาจารย์
อย่าลืม ตอนนี้เป็นไพ่แฮงแมนของคนพิการที่เป็นผู้หญิงนะครับราชินีถ้วยคนพิการที่เป็นผู้หญิงจะนำโชคนำลาภ
ค่ะ
อ๋อ
ให้คุณพี่หมวยได้นะครับ
มีแบบขากับโกงๆได้ไหมคะอาจารย์เดินขาแบบโกงๆเนี้ย
ได้ขาโกงๆก็ได้นี่ก็คือถือว่าอาจจะพิการน้อย
โอ้โห อ่า
นะครับไม่พิการมาก
ค่ะ
นะ
ค่ะเผื่อว่าเขาอายุมากกว่าพี่หมวยเป็นผู้หญิงได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นผู้หญิงอายุมากยิ่งดีใหญ่เลยเพราะแฮงแมนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ผู้หญิง
โอ้ ค่ะค่ะขาเขาจะโกงๆหน่อยเขาเป็นโรคแบบโรคเกาต์ค่ะ
อ๋อได้ขอให้ไม่สมแบบสมบูรณ์น่ะเนาะ32
อืมจ้ะ
ค่ะเป็นโกงๆค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ประการ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
เอาที่สบายใจพี่หมวย
เนาะ
ซื้อเลยจ้ะ
ใช่
นะคะขอให้ถูกด้วยเพราะว่าถูกทุกงวดอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ดวงดีมากจริง
เออ
ค่ะ SMS ต่อไปเลยค่ะคุณโอ
นะ
ถามเรื่องการงานเดือนมีนาคมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ดูนะครับ2 ถ้วยใบที่2ครับ8ถ้วยแล้วก็ใบที่3ราชินีถ้วยคุณโอครับส่วนใหญ่ไพ่ถ้วยเนี่ยยังเป็นไพ่นิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่แต่คุณโอเนี่ยอยากเปลี่ยนอยาก
อืม ค่ะ
อืม
นะครับอยากโยกย้ายอ่ะเขาอยากมาอยู่ชัยนาทนะครับตอน
เออ
อ๋อ
โยกย้ายใส่สะโพก
นี้เขาใช่นะรออีกนิดนึงครับคุณโอครับ
อ๋อ
อ่ะสายหน้าไม้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่พัท
ว่าแล้วพี่พัด
ภัทรประพร
โอ้ นะ วันนี้มีอะไร
ส่งข้อความไปแล้วต้องไม่รู้จะได้อ่านหรือเปล่า
มาพอดีเลยค่ะ
โอ้มาพอดีโอ้
เออ
วันที่หนึ่งมีโชคหวยไทยไหมคะขอเลขนำโชคอะไร
โห โอ้โหนี่แทนตัวพูดเลยนะ
เออ
ค่ะ
แทนตัวเราเองอ่ะพี่พัดครับไพ่3ใบที่พี่พัดเปิดได้ในช่วงนี้ราชินีไม้เท้าใบที่2ครับ6ถ้วยใบที่3ครับ7ไม้เท้าเลข เก่าๆที่พี่พัดซื้อนะครับงวดที่แล้วซื้อเลขอะไรจำได้ไหม
อืม
เลขอะไร
อืม
<laughs> คือเลขที่ชอบเลขเดิมๆพวก6ถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งเก่าๆจะกลับมาอีกครั้งเพราะฉะนั้นลองไปดูซิลอตเตอรี่ใบเก่าๆพอเหลือไหมนะงวดวันที่
ค่ะ
โอ้โหไม่เคยซื้อลอตเตอรี่รายการนี้
เออ
เออ
ไม่แนะนำนะครับคนเล่นใต้ดิน <laughs>
เออ
<laughs>
แหมเอาแบบเสียงแบบเขาเรียกว่าคนสร้างภาพรายการนี้ไม่ชอบนะครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
พี่พัดไม่ช่วยกันสร้างเลยเนาะ <laughs> พี่พัด
อืม
โอ้นะครับช่วงน้อยเย็นอีกแล้วโอ้โหนี่มันนะครับต่างประเทศชัดๆเลยต้องบอกว่าพี่พัดครับวันนี้เลขมงคลของอาจารย์ ออกอะไรเลขอะไรบอกสิ เมื่อวานนี้มารัสเซียเต็มๆเลยโอ้ยโอ้
อืม
มีเลขรัสเซียด้วยเหรอคะอาจารย์ตอนนี้
ยโอ้ย ไม่ มันเป็นหุ้นรัสเซีย
อ๋
อ๋อรัสเซีย
เขามีสำหรับคนที่ชอบต่างประเทศอ่ะ
อ
อ่
มันจะมีอั
ค่ะ
า
งกฤษต่างประเทศหลายประเทศเลยเมื่อวานนี้มาเต็มๆเลยเลขมงคลตรง
โอ้โ
อ่
เนี้ย
ห
า
นะ อย่าลืมนะครับพี่พัด นะครับ โอ้โห โอ้โห
อืม
โอ้โหนะครับพี่พัดมัวทำกับข้าวอยู่หรือว่าอะไร น่าหัวเราะเลย
หัวเราะ
<laughs> อ่ะ นะ ต้องบอกว่ามีโชคมีลาภอยู่นะเพราะว่าเป็นไพ่ดี7ไม้เท้า6ถ้วยแล้วก็ราชินีไม้เท้าอย่าลืมนะตอน4 โมงเย็นเดี๋ยวอาจารย์จะลงเลขมงคลอีก
<laughs> อ๋
อืม
คอยติดตามดูอย่ามัวแต่ทำกับข้าว
อ
ขอบคุณครับ
นะ
เออ
<laughs> จ้าสวัสดีจ้า
เหนียวแน่นนะแฟนคลับ
เหนียวแน่นมาก
ป้านันหายไปไหนอะอาจารย์
เออป้านันหนูจะถาม
ป้านันเขาจะป่วยนะ
อ๋
อ๋อ
ครับแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านลูกสาว
อ อ๋อ
แล้วก็กลับไปอีกโอ้ย้ายไปย้ายมาป้านันเขาวันนั้นก็โทรมาหาผม
อ๋อ
อ๋อโดยสายตรงสาย
อ๋อ
สายตรงใช่ครับ
ตรงค่ะ เห็นหายไปนะคะป้านัน
ป้านัน
SMS ต่อไปเลยนะคะคุณหนูเกิดวันที่ 28 ตุลาคม 2515 ถามโชคลาภวันที่ 1 มีนาค่ะอาจารย์
โชคลาภวันที่1มีนาดูนะครับไพ่3ใบนี้วิ The World เลย
อื
The World นี้นะครับคุณหนูครับเป็นไพ่ดีครับให้โชคให้ลาภใบที่2
ม ค่ะ
7ไม้เท้าใบที่3 The Lover ช่วงนี้เลขที่จะให้คุณเป็นเลขเขาเรียกว่า The World เนี่ยมันเหมือนกับว่าการพูดการคุยนะครับและติดต่อกับใครช่วงนี้คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาจะนำโชคนำลาภมาให้
อ๋
นะคุณหนูอย่า
อืม
อ
ลืมนะ1มีนาคมขอเน้นว่ามี
มีแน่นอน
ใช่จ้ะ
อ่าสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
พี่ทูลครับ
พี่วิทูลวันนี้สอบถามเรื่องอะไรครับ
ดวงวันที่ 1จะมีโชคไหมครับ
วันที่ 1จะมีโชคไหมใกล้แล้ว
ค่ะ ใกล้
นะครับ
ใกล้แล้วค่ะอาจารย์
แล้ว
ดูนะครับ10เหรียญครับพี่วิทูลครับบ้านเลขที่พี่วิทูลเลขอะไรครับ
404ครับ
404
404นะครับ10เหรียญ The Lover นะครับ Emperor อุ้ย Emperor ก็เลข4นะ
ค่ะ
พี่วิทูลครับเลขบ้านเนี่ยสลับไปสลับมานะจะให้โชคลาภตัด2ตัว3ตัวก็ได้10เหรียญนี่คือโชคลาภใหญ่เหมือนกันนะครับพี่วิทูลอย่าลืมนะมีครับนะ
อืม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
SMS ต่อไปเลยค่ะ คุณประทุมทิพย์นะคะ เกิดวันที่ 21 พฤษภาคม 2529 ปีขานค่ะ 1 มีนามีโชคไหมคะอาจารย์คะ
นะครับคุณปทุมทิพย์นี่
ค่ะ
นะครับพี่น้องของคุณพิพัฒน์ทั้งนั้นเลย
อ๋
พัดประพร
ใช่
อมาสายเดียวกันหมด
มาสาย
ค่ะ
นะอาจารย์นะ
เดียวกันเลยจักรพรรดินีดีมเพชรนะครับใบที่2กับแฮงแมนใบที่3ครับเจ้าชายดาบต้องตามพิพัฒน์เลยนะครับเลขดีมเพชรนี่ต้องตามเลขพิพัฒน์เพราะว่าแฮงแมนกับเจ้าชายดาบเนี่ยไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นไพ่ผู้หญิงก็พิพัฒน์นั่นแหละลองตามเลยคุณปทุมทิพย์นะครับ
ค่ะ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วราพัฒน์ค่ะ
วันนี้อยากสอบถามเรื่องอะไรครับ
ขอถามสุขภาพให้ลูกชายหน่อยค่ะอาจารย์
อ๋อลูกชายเนาะลูกชายอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อืม
20ค่ะอาจารย์เมื่อวานซืนถ่ายท้องแล้วไม่สบายด้วยอะค่ะอาจารย์
โอ
อืม
หรอดูนะได้
้
<laughs> ครูก็เพิ่งถ่ายท้อง
ไพ่อะไรเหมือนกันเลย
เหมือนคุณหมอคุง
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เลย
เออ
อาหารเป็นพิษอ่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะต้องระวัง
ดูนะครับ ใช่ดูนะครับเจ้าชายถ้วยนะครับ
อืม
ใบที่2เจ้าชายไม้เท้าใบที่3ครับ judgment โอเคแล้วครับขึ้นไพ่ judgment เนี่ยดีขึ้นเดี๋ยวจะดีขึ้นคือไพ่
อืม
judgment เนี่ยเป็นไพ่คำพิพากษานะครับมันแปลหมายถึงผ่านการเจ็บป่วยมาแต่ให้เขารอบคอบคล้ายๆกันเลยครับอาหารการกินส่วนให่
อืม ใช
อืม
ญ่ไพ่ถ้วยเนี่ยจะมาจากอาหารหรือว่าการวิงเวียนศีรษะแต่จะดี
อืม
ค่ะ
ขึ้นครับเพราะไพ่คำพิพากษาขึ้นมาหมายถึงว่าการซ่อมแซมพักผ่อนแล้วก็อาการจะดีขึ้นเย็นนี้ครับนะ
อืม
ลองดูนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
SMS ต่อไปนะคะป้าตุค่ะ อายุ 69 ปี 1 มีนาคมมีโชคไหมอาจารย์ ถ้าได้มาจากอะไรคะ
อ่ะดูนะครับ ได้จ้ะดูนะครับป้าตุ๊ครับได้ไพ่1ดาบเนี่ยยังแกร่งอยู่เลย
โอ้
อืม
เลข1นะครับ7ดาบชอบชีวิตการเสี่ยงโชคเป็นประจำใบที่3ครับ6ไม้เท้ามีโชคมีลาภครับป้าตุ๊และได้มาจากตัวเองเลข1ดาบเนี่ยคือมาจากตัวเองนะครับ7ดาบมันเป็นไพ่ของความพึงพอใจหรือว่าชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลขของตัวเองนั่นแหละให้โชคครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
คุณชัย
คุณชัยคุณชัย
เอออาจารย์จะถามหน่อยสิคือหมายถึงว่าผงธูปเนี่ยนะครับมันออกมาจากกระถางธูปเจ้าที่นะทุกวันเลย
โอ
ผม้เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร
ผงธูป
ค่ะ
ดูซินะครับ1 2และก็3ดูนะได้ไพ่3ถ้วยใบที่2 1ไม้เท้าใบที่3 Devil นะครับตรงนี้มันเป็นไพ่ของอาจจะมีสิ่งใดที่อาจจะเข้าไปหรือว่าสอดแทรกหรืออะไรลองดูดีๆนะเพราะพวก Devil เนี่ยอาจจะเป็นสิงสาราสัตว์หรือการทำอะไร
อืม
นะครับลองดูนะผงธูปเนาะ
อืม เออผงธูปที่อยู่ในกระถางอะนะ
มัน
โอ้
ค่ะ
ก็เลยออกจากกระถางธูปแต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจถ้าเป็นหนูเนี่ยมันจะมายุ่งกับกระถางธูปหรือ ทุกวันเลยเหรอครับคือหมายถึงที่ว่ามันเจอทุกครั้งก็ต้อง
มันอาจจะใต้กระถางธูปเนี่ยมันมีมดมันมีอะไรสิ่งใดหรือเปล่าที่มันอยู่ตรงนั้นทำรังลองลื้อเพราะ
เออ
Devil เนี่ยมันแปลความหมายถึงสิ่งมีชีวิตได้นะครับ
ค่ะ
เออ
ลองดูนะหรือไม่เช่นนั้นมันก็ต้องอ่ะปาฏิหาริย์แต่เรายังไม่อยากจะลี้ลับเกินไปเพราะว่า Devil ถ้าเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็คือภูตผีวิญญาณ
อื ม
อ๋
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อ
เห็นไหมเพราะไพ่
ไม่คือผมเจอไอ้ไข่มาด้วยครับ
อ๋อ
เออ
อืม
<laughs>
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่าง
สาเหตุนี้เองนะครับเพราะ
นั้นได้ไง
Devil เนี่ยมันก็คือสิ่งที่แบบอาจจะมีคือไอ้ไข่เนี่ยเขาตกน้ำตายนะ
โอ
ต้องบอกไว้
้
เออ
ก่อนนะสมัยยุคนั้นเนี่ยเขาตกน้ำตายเพราะว่ามันมีไพ่
ค่ะ
Devil Devil เนี่ยเราไอ้ไข่เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่อยากจะใช้ว่าเป็นภูตผีวิญญาณนะลองดูนะเพราะฉะนั้นขอหวยเลย
เออ ครับ
<laughs>
<laughs> คือ Devil เนี่ยจะให้โชค
ครับขอบคุณครับอาจารย์
จะให้โชคยังไง แม่อยากจะถามว่าเลขอะไร <laughs> ไปซะละ
ไปซะละ
นะครับ
ค่ะ SMS ต่อไปเลยค่ะ เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม 2531 ถามอาจารย์มงคลเรื่องความรักกับการเงินค่ะ
ความรักกับการเงินดูนะไพ่3ใบดูใบแรก2เหรียญเลยเงินมาหมุนติ้ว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 กันเลยใบที่2ครับ
อืม
Devil ใบที่3ครับ Strength ความรักเนี่ยคือ Devil เนี่ยคือไพ่ลุ่มหลง
อื
รักคนง่ายชอบคนง่ายหรืออีกอย่างหนึ่งคบกับคนเจ้าชู้คนมีเจ้าของอยู่นะจ๊ะและ
ม ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
Strength เนี่ยคือดื้อด้วยเหมือนกันดื้อที่จะรัก
อื
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์มงคลนะครับเดี๋ยวเทมเพลตขึ้นให้บริเวณหน้าจอนะครับ
ม สามารถดูดวงสายตรงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ที่เบอร์ 0878285222 หรือดูผ่านดอกจัน 49511127 และอีกหนึ่งเบอร์ ดอกจัน 49511135 ดูผ่านดอกจันผ่านระบบทรูประมาณ 60-70 บาท 087 2,000 บาท หรือติดตาม Facebook อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มงคลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
เอาละค่ะช่วงหน้านะคะ เรามีสิ่งดีๆรออยู่เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมากับรายการพลังแห่งดวงดาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์
ขอบคุณมาก
อาจารย์
ขอจับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ